สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย คลิปที่ผมทำขึ้นมานี้ มีเจตนาที่จะช่วยประชาชน และประเทศชาติให้หลุดออกจากวงจรอุบาทที่ประเทศไทยติดมาถึง 92 ปี ไม่มีหน่วยงานองค์กรสถาบันใดพาออกได้เลย เป็นเวลายาวนานที่เราติดหล่มการเมืองกันมาตั้ง 92 ปีแล้ว ประเทศไทยตั้งหลัก วางหลักเกณฑ์ประเทศผิด เข้าใจ concept ผิด โดยไม่รู้ตัว ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ฮะ แต่ทีนี้งานผมเนี่ยที่รู้เรื่องเกี่ยวกับการใช้อำนาจอธิปไตยที่เราใช้ผิดกันมาเนี่ยนะครับ ที่รู้แบบนี้จะเรียกว่าเป็นผู้รู้ รู้หลักการปกครองประชาธิปไตย เป็นหลักสัจธรรม เป็นหลักที่ถูกต้อง ที่ประเทศไทยเราละเมิด คือไม่เคารพหลักสัจธรรมละเมิดเลยเขาห้ามทำสิ่งนี้ประเทศไทยก็กลับทำตรงข้ามเลยนะเพราะว่าผู้ยึดอำนาจผู้ปกครองประเทศไทย ก็ถือวุฒิทั้งนั้นนะแล้วก็ทำให้เป็นตัวอย่างให้เห็น รุ่นหลังๆมาก็ทำตามกัน เราจึงใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญเนี่ยที่คณะราษฎรสร้างขึ้นมาเนี่ยนะโดยบังคับร.7ให้ใช้รัฐธรรมนูญของเขาทั้งที่ร.7ก็มีรัฐธรรมนูญของเขาอยู่แล้ว ถ้าปล่อยให้ร.7ใช้รัฐธรรมนูญของร.7ประเทศไทยเป็นประเทศประชาธิปไตยที่แท้จริง แต่นี่ไม่ได้ใช้นะครับของร.7ไม่ได้ใช้ของร.7ขององค์ท่านกลับต้องมาใช้ของคณะราษฎรนั่นแหละครับประเทศไทยเราก็ตั้งกฎเกณฑ์วางกฎเกณฑ์ให้ concept ให้ชุดความคิดอะไรคนไทยเข้าใจผิดกันหมดเลยทั้งประเทศ แล้วเราก็ไปหยิบยืมประเทศนั้นที่ประเทศหน่อยมาใส่ในรัฐธรรมนูญของเรา ใช้กันจนเลอะเทอะเละเทะทุกวันนี้ประเทศไทยก็หมดสภาพนะเราเป็นรัฐล้มเหลว ล้มเหลวมาตั้งแต่คณะราษฎรล้มร.7ไม่ใช่เพิ่งมาล้มเหลวนะฮะล้มเหลวมาตั้งแต่บัดนั้นแหละนะคือเราจะมีช่วงเจริญก็จริง แต่มันเจริญแล้วอยู่ไม่ทนทานไม่นานแล้วมันก็เสื่อมลงมาทุกวันนี้ประเทศไทยก็เสื่อมทุกด้านหมดแล้วดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องสิ้นสุดยุคหมดยุคที่เราใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญมาตั้ง 92 ปีไอ้ตรงนี้แหละที่คนไทยทั้งประเทศ ต้องรับรู้รับทราบแล้วต้องเข้าใจแล้วต้องสั่งกำหนดยกเลิกไม่ใช้แล้วเปลี่ยนไปใช้ลัทธิใหม่ซึ่งเป็นลัทธิที่ดีกว่าลัทธิรัฐธรรมนูญนะเรียกว่าลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นลัทธิของครอบครัวท่านนั่นเองคือต่อไปนี้ประชาชนคนไทยจะปกครองประเทศเองแล้วโดยใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจก็คือคนในบ้านแต่ละหลังเนี่ยนะจะปกครองประเทศเองโดยทำบ้านของตัวเองให้เป็นสภาชั้นสูงนั่นเองทำได้อย่างไรก็ไปดูรายละเอียดข้างในนะผมอธิบายวิธีทำนะเพื่อไปทำการเมืองโลกนั่นเองเราจะไม่มาเล่นการเมืองน้ำเน่าประเทศไทยอีกแล้วแต่เราจะทำการเมืองโลกเลยไอ้ตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่ คนไทยไม่เคยได้ยิน และเรื่องที่ผมพูดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ นักอนาคตศาสตร์นั่นเอง ที่นำ รูปแบบการปกครองแบบใหม่ ที่ประเทศไทยจะใช้ในยุค AI เพื่อเป็นต้นแบบโลก เป็นต้นแบบเลยนะฮะในยุค AI เป็นมาตรฐานใหม่ที่โลกทั้งใบเนี่ย ในยุค AI จะถวิลหาต้องการรูปแบบอันใหม่ของประเทศไทย ซึ่งอันใหม่เนี่ยคนไทยจะเรียกว่าสี่อภิลักษณ์ไทยนำโลก นะเราจะนำมาตรฐานใหม่เรียกว่าสี่อภิลักษณ์ไทยนำโลกเนี่ยประกาศต่อเวทีโลกแล้วทำให้ชาวโลกได้ดูได้เห็น อันเนี้ย จึงเป็นเรื่องที่ผมต้องคุยกับคนไทยทุกคน นะและเป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนทำด้วยตัวเองเลย ไม่ต้องไปรอรัฐบาล ไม่ต้องไปรอรัฐบาลนะเพราะรัฐบาลนี่คือ ตัวเกะกะตัวถ่วงความเจริญ ตัวกด ความมั่งคั่งประชาชนแล้วก็ตัวตัดโอกาสดีๆงามประชาชนหมด เพราะฉะนั้นประชาชนไม่ต้องไปพึ่งพาไม่ต้องไปอาศัย พูดง่ายเราไม่ใช้บริการและประชาชนไม่ใช้บริการตัวแทนที่เป็นรัฐบาล ไม่ใช้แล้วครับ ต่อไปนี้ประชาชนจะ ทำการเมืองโลกด้วยตัวประชาชนเองเลยเป็นแบบนี้ฮะยุค AI ทำได้แล้ว เพราะยุค AI เนี่ยเป็นยุคที่มีดาวเทียมอินเทอร์เน็ตแอปพลิเคชันบล็อกเชนและ AI แล้ว จึงไม่จำเป็นต้องใช้สสไม่จำเป็นต้องใช้พรรคการเมืองไม่จำเป็นต้องมีการเลือกตั้งและไม่จำเป็นต้องมีรัฐบาล แล้วก็ไม่ใช้แล้วรัฐธรรมนูญ เพราะเรามีสิ่งที่ดีกว่ารัฐธรรมนูญเรียกว่า มาตรฐานชาติชั้นสูงก็คือสี่อภิลักษณ์ไทยนำโลกนั่นแหละครับ ซึ่งจะเป็นมาตรฐานใหม่ที่จะนำโลกต่อไปโลกจะเลียนแบบประเทศไทยเดินตามประเทศไทย เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ที่คนไทย ทั้งประเทศต้องเรียนรู้กันปรับตัวเพราะท่านจะต้องไปอยู่ไปใช้ไปแสดงต่อเวทีโลกและเป็นต้นแบบมาตรฐานใหม่ของโลก อันนี้แหละครับจึงต้องคุยกับคนไทยทุกคน ดังนั้นงานผมเป็นงาน จากผู้รู้คุยกับผู้ไม่รู้ นะผมในฐานะผู้รู้ผมประกาศตัวเป็นผู้รู้ เป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจอธิปไตยของร.7ส่วนท่านยังไม่บรรลุ นะ ท่านก็ฟังผู้บรรลุ ซึ่งผู้บรรลุจะชี้แนะว่าต้องทำอย่างไร ในเมื่อผมบรรลุแล้วการใช้อำนาจอธิปไตยร.7ผมก็อยากให้ท่านบรรลุตามเพราะบรรลุได้ไม่ยาก นะเพียงจะนั่งดูคลิปผมก็จะเกิดปัญญาไปทำการเมืองโลกได้ด้วยตัวท่านเองเลยโดยไม่ต้องไปอาศัยรัฐบาล ไม่ไปผ่านหน่วยงานองค์กรสถาบันใดในประเทศไทยเลยทำภายในบ้านใช้บ้านตัวเองนั่นแหละทำการเมืองโลก นี่คือเรื่องที่คนไทยงง งงมากๆคนไทยจะงงมากๆบอกว่าคนไทยไปทำการเมืองโลกโดยใช้บ้านตัวเองทำ ท่านงงมากๆเพราะว่าการทำการเมืองโลกต้องผ่านรัฐบาลถูกไหมรัฐบาลประกาศ แต่ที่นี่บอกไม่ต้องใช้รัฐบาลเพราะรัฐบาลนี่คือตัวเกะกะตัวถ่วงความเจริญตัวตัดโอกาสท่านอ่ะท่านจะไปพึ่งพาเขาทำไมเขาตัดโอกาสท่านและเป็นตัวที่กดท่านให้ไม่ให้มีความมั่งคั่งถาวรสูงเขาจะกดให้ท่าน มีความมั่งคั่งถาวรต่ำอ่อนเปลี้ยแล้วเขาจะดูแลเลี้ยงดูประชาชนเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยง เขาต้องการให้ท่านเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วเขามาดูแลควบคุมปกครองท่านเอง นั่นคือหน้าที่ของรัฐบาลเพราะฉะนั้น ท่านอย่าไปพึ่งพารัฐบาล ก็เข้าใจ กันทั้งประเทศแบบนี้ให้ได้เพราะท่านก็เห็นประจักษ์แจ้งอยู่แล้วว่ารัฐบาลไม่ใช่ที่พึ่งของประชาชนแต่ประชาชนต่างหากเป็นที่พึ่งของรัฐบาล <laughs> ทุกวันนี้รัฐบาลต้องอาศัยประชาชนครับ ให้ประชาชนไปเลือกเขา พอได้ปุ๊บเขาก็ไม่สนใจประชาชนละ เขาก็ไปตาม ที่เขาปรารถนา ประชาชนต้องเรียกร้องหนักๆแรงๆเผลอได้คดีติดมาหรือว่าเสียชีวิตกว่าจะต่อสู้กว่าจะได้อะไรมาทำไมประชาชนต้องไปอยู่ในสภาพอย่างเงี้ยประชาชนถามตัวเองเนี่ยเอ๊ะฉันเป็นเจ้าของอำนาจธิปไตยตัวรัฐบาลก็ไม่มีอำนาจธิปไตยนะมันต้องมาขอจากประชาชนประชาชนก็เข้าคูหาเลือกตั้งไปให้เขา แล้วมานั่งดูเขาเล่นเกมการเมืองทำไมเราต้องมาทำอย่างนี้หมดยุคแล้วนะผมบอกแล้วว่าโลกยุคนี้มันมีดาวเทียมอินเทอร์เน็ตแอปพลิเคชันบล็อกเชนและ AI มันไม่ต้องอาศัยสสพรรคการเมืองเลือกตั้งรัฐบาลไม่มีต่อไปดังนั้นมันจึงจบยุครัฐบาล งานที่ผมมาเสนอนี่เป็นงานที่ ไม่มีรัฐบาลครับฟังชัดไหม ไม่มีรัฐบาลไม่มีการเลือกตั้ง ไม่มีพรรคการเมืองไม่มีเกมการเมืองน้ำเน่าไม่มีพวกนี้แต่กลายเป็นประชาชนเนี่ย ใช้มือถือกดเป็นมติของตำบลตัวเองได้เลย มือถือกดเป็นมติของจังหวัดได้เลย มือถือกดเป็นมติของประเทศได้เลยมือถือท่านกดเป็นมติของ นโยบายต่างประเทศได้เลย นี่แหละครับมันถึงยุคนี้แล้ว มันเป็นเรื่องเดียวกับยุค ก็เรียกยุค ปฏิวัติอุตสาหกรรม ยุคนั้นทำให้ไม่มีกษัตริย์ ในโลกนี้หมดไปหลายประเทศที่เป็นมีกษัตริย์ก็หมดยุคก็กลายเป็น เลือกตั้งมีรัฐบาลไง งานผมที่เป็นงานที่หมดรัฐบาล ผมจะทำให้เห็น3ยุคท่านจะได้เข้าใจง่าย ยุคก่อนรัฐบาลเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในยุคที่มีรัฐบาลถูกไหม ต้องเลือกตั้งแล้วมีรัฐบาลถูกไหมเราอยู่ตรงเนี้ย แต่ก่อนหน้านี้เป็นยุคมีเจ้าของนครคือมีกษัตริย์นั่นเองมันหมดยุคไปแล้วเหตุที่ยุคกษัตริย์หมดไปก็เพราะว่า มันมี การปฏิวัติอุตสาหกรรม มีเทคโนโลยีไงมาปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นแหละยุคกษัตริย์ก็เลยหมดไป ก็เป็นยุคมีรัฐบาลแต่คราวนี้ยุครัฐบาลจะหมดไปเหมือนยุคกษัตริย์นั่นเองเพราะโลกมันมี AI มันมีดาวเทียมอินเทอร์เน็ตแอปพลิเคชันมันมี AI มันเป็นการปฏิวัติคราวนี้ไม่ได้ปฏิวัติอุตสาหกรรมแต่การปฏิวัติประชาชน ปฏิวัติประชาชนนี่แหละครับ ให้ประชาชนปกครองประเทศเองนี่แหละครับมันเป็นเรื่องใหม่เนี่ยครับคืองานผม งานของนักอนาคตศาสตร์ งานผมเป็นงานที่พูดระหว่าง ประชาชนเป็นผู้รู้กับประชาชนผู้ไม่รู้สองคนนั่นเอง เป็นเรื่องของคนรู้กับคนไม่รู้ไม่เกี่ยวกับรัฐบาล ไม่เกี่ยวกับหน่วยงานองค์กรใดๆทั้งสิ้น สองคนที่คุยกันก่อน พอคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยคนไม่รู้พอเกิดปัญญารู้เหมือนผมผู้รู้แล้ว ประชาชนทั้งหลายจะส่งใบแสดงเจตจำนง ไม่เดินเข้าหาเลือกตั้งแล้วเพราะเป็นผู้รู้แล้วไง พอประชาชนเป็นผู้รู้ปุ๊บฉันไม่เดินเข้าคูหาเลือกตั้งแล้วฉันจะส่งใบแสดงเจตจำนงฉันไม่ส่งกระดาษ เป็นพรรคนั้นกาพรรคเบอร์พรรคเบอร์นั้นเบอร์นี้ฉันจะไม่ส่งกระดาษ กาพรรค แต่ฉันจะส่งกระดาษกาเบอร์ตัวเองการเลือกตัวเองอ่ะเป็นใบเขาเรียกใบแสดงเจตจำนง ใบแสดงเจตจำนงอะเจตจำนงที่เลือกตัวเอง เป็นแบบนี้นะ นั่นแหละครับ เมื่อประชาชนเลือกตัวเองเมื่อไหร่ ประเทศไทยปัจจุบันไม่มีหายไป ประเทศไทยปัจจุบันนะที่เป็นประเทศไทยปลอมหายไป จะเกิดประเทศไทยใหม่เป็นประเทศไทยตัวจริง ที่มีระบบระบอบการปกครองของตัวเอง มีมาตรฐานใหม่ที่เป็นมาตรฐานใหม่ของโลก ที่โลกทั้งใบจะมาเลียนแบบตามแบบประเทศไทย ต่อไปยุโรปอเมริกาจะมาเลียนแบบประเทศไทย จะมาศึกษาการปกครองแบบใหม่ ที่ประชาชนปกครองตัวเองได้ ในมาตรฐานใหม่ที่เรียกว่าสี่อภิลักษ์ไทยนำโลก อันนี้ต่างหาก ที่จะประกาศต่อเวทีโลก ทีนี้เรื่องราวแบบนี้ใหม่ๆอย่างเงี้ย คนไทยไม่เคยเจอไม่เคยเจอไม่เคยได้ยิน ท่านจะไม่เจอไม่เจอหรอกครับ เพราะท่าน มัวแต่ฟังจากรัฐบาลประกาศ รัฐบาลเขาต้องการที่จะ ปกครองท่านอ่ะเขาไม่บอกหรอกของดีๆ มีผมนี่แหละครับ ซึ่งเป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจธิปไตยร.7และเป็นนักอนาคตศาสตร์ และผมทำเส้นทางเดินประเทศไทยใหม่ ให้สอดคล้องและตรงกับลิขิตของประเทศไทยที่ต้องเป็นชาติมหาอำนาจเมื่อถึงยุคร.10ต้องวางรากฐานเป็นชาติมหาอำนาจเพื่อส่งหนุนไปยังร.11และร.12ที่นี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเหลือแต่ประชาชนเมื่อไหร่จะตื่นแค่นั้นเอง ทีนี้ประชาชนจะตื่นก็จะต้อง ผมก็ตั้งเกณฑ์ไว้วันหลังวัน อาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่ ศาสนาพุทธมีปัจจวัคคีย์ทั้งห้าเกิดขึ้น คือเป็นผู้บรรลุเป็นโสดาบัน คนแรกก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ นะต่อมาอีกห้าท่านก็บรรลุตามเป็นโสดาบันตาม เพราะนั้นผมจึงต้องใช้วันที่ 10 กรกฎาคม 2568 เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่เกิดโสดาบัน ทีนี้ของผมมันเป็นการปกครองมันไม่ใช่ทางด้านจิตวิญญาณ การปกครองผมก็เหมือนกันก็ต้องการผู้ที่เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย เป็นโสดาบันธิปไตยนะไม่ใช่พระโสดาบันนะถ้าพระโสดาบันนั่นเป็นทางจิตวิญญาณ แต่ผมเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้ปกครองตัวเองอ่ะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมที่ปกครองตัวเองอันนี้แหละครับคืองานผมที่ต้องมาอัปเดตประชาชนคนไทยทุกคนให้เป็นโสดาบันธิปไตยด้วยการดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ซึ่งเตรียมเส้นทางประเทศไทย ประเทศไทยจริงอ่ะไม่ใช่เป็นตัวปลอมไม่ใช่ประเทศไทยปัจจุบันนี้เป็นประเทศตัวจริงประเทศใหม่ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งคนไทยจะสร้างประเทศตัวจริงขึ้นมาด้วย step ขั้นตอนที่ผมเตรียมไว้ให้นั่นแหละครับผมจึงบอกว่าท่านไม่ต้องไปพึ่งพารัฐบาลไม่ต้องไปบอกรัฐบาล ไม่ต้องไปสนใจรัฐบาลไม่ต้องไป พูดง่ายไม่เกี่ยวกับรัฐบาลน่ะไม่เกี่ยวกับรัฐบาล แล้วถ้าเกิดหน่วยงานใดหรือใครจะมาเกี่ยวข้องกับงานที่ผมทำเนี่ยประชาชนพูดได้เต็มปากเลย บอกว่าอย่าเสือกบอกเขาไปเต็มๆเลยบอกเป็นภาษาไทยตรงๆนี่อย่าเสือกนี่เรื่องของประชาชนเป็นเรื่องของประชาชนไม่ใช่เรื่องของรัฐบาล ไม่ใช่เรื่องหน่วยงานองค์กรใดๆเป็นเรื่องของประชาชน ระหว่างผู้รู้กับผู้ไม่รู้ สองคนคุยกันเสร็จแล้วผู้ไม่รู้ก็กลายเป็นผู้รู้พอเป็นผู้รู้ปุ๊บก็ส่งใบแสดงเจตจำนงไม่เดินเข้าคูหาเลือกตั้งไม่เลือกพรรคใดๆทั้งสิ้นเพราะเราไม่ใช้บริการรัฐบาลแล้วฉันจะใช้ตัวฉันเองอ่ะ พูดง่ายๆฉันจะปกครองประเทศเองฉันก็ต้องส่งใบแสดงเจตจำนงเลือกตัวฉันสิครับเพราะฉะนั้นใบแสดงเจตจำนงมันจะเป็นการจุดยืน เป็นการประกาศจุดยืน ประกาศจุดยืนของประชาชนว่าเอ้ย ฉันไม่เอาแล้วเลือกตั้ง ฉันจะใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจไปทำการเมืองโลก เพราะฉะนั้นทุกคนต้องยืนยันจุดยืน3จุดยืน 1ข้าพเจ้าชื่อนายคนนี้อยู่บ้านเลขที่นี้ ประกาศใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจทำการเมืองโลกด้วยการประกาศสี่อภิรักษ์ไทยนำโลก สี่อภิรักษ์ไทยเป็นยังไงก็ไปดูรายละเอียดข้างในนะเนี่ยจุดยืนของประชาชนต้องประกาศนี้อันที่2ท่านในเมื่อข้าพเจ้าได้อำนาจจากร.7 ร.7มอบให้แล้วอำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสูงสุดวันนี้ข้าพเจ้าเกิดปัญญาใช้เป็นละอันเนื่องจากดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยนักการกษัตริย์ที่เกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai และรู้วิธีที่จะใช้อำนาจอธิปไตยอย่างไรจึงประกาศจุดยืนไปในใบแสดงเจตจำนงเป็นข้อ2ก็คือ ประกาศทั้งทีท่านออกคำสั่งเลยเพราะท่านมีอำนาจอธิปไตยแล้วคราวนี้จะออกคำสั่งเพราะอำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจต้องออกคำสั่งนะครับต้องสั่งการให้มันปฏิบัติการให้เกิดขึ้น นะสั่งให้มันเกิด มีของอะไรไม่เคยมีก็มีขึ้นเกิดขึ้นดังนั้นท่านก็ออกคำสั่งเลย สั่งทีให้มี10ทีม10ทีมเลยนะฮะ10ทีมแล้ว10ทีมไปเรียงร้อยกันที่เรียกว่าขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2เพื่อทำการกู้ประเทศไทยแล้วก็สร้างราชธานีใหม่คือสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเอง แล้วก็ทำนุบำรุงพุทธศาสนาเพราะเราจะตามรอยพระเจ้าตาก3ยุทธศาสตร์1ยุทธศาสตร์กู้ชาติ2ยุทธศาสตร์สร้างราชธานีใหม่ก็คือเป็นชาติมหาอำนาจในยุค AI 3ทำนุบำรุงพุทธศาสนาเพราะประเทศไทยเป็นประเทศพุทธก็ต้อง จะสร้างรัฐพุทธใหม่ขึ้นมา โดยรวมลาวเขมรพม่าซึ่งเป็นประเทศพุทธเหมือนกันก็จะรวมทั้งชาติทั้ง4ชาติจะรวมกันเป็นชาติใหม่เรียกว่า New Thailand นั่นเองนะเป็นรัฐพุทธใหม่เกิดขึ้น อันนี้ คือเป้าหมายที่นี่ และเป็นการทำตามลิขิตประเทศต้องเป็นชาติมหาอำนาจและก็จักรพรรดิราช ประเทศไทยมีลิขิตต้องเป็นเพราะนั้นผมก็ออกแบบเตรียมเส้นทางอันนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่เหลือแต่ประชาชนนะ เร่งดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยเพื่อเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai แล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนง ประกาศจุดยืน3จุดยืนจุดยืนที่1ก็ประกาศไปแล้วไงข้าพเจ้าชื่อนายคนนี้อยู่บ้านเลขที่นี้ ประกาศใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญนะไม่ใช้แล้วไม่ใช้แล้วลัทธิรัฐธรรมนูญของคณะราษฎรมาใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเพื่อไปทำการเมืองโลก ถ้าไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญมันจะเป็นการเล่นการเมืองน้ำเน่าประเทศไทยซึ่งประเทศไทยเล่นกันมา92ปีข้าพเจ้าเบื่อเอิมและอาพอละจบ ข้าพเจ้าจะไปทำการเมืองโลกไม่เล่นการเมืองน้ำเน่าประเทศไทยแล้วไม่ตามดูการเล่นการเมืองน้ำเน่าประเทศไทยอีกต่อไปแล้วข้าพเจ้าจะ ทำการเมืองโลกด้วยตัวข้าพเจ้าเองเลยนั่นแหละคือจุดยืนที่1จุดยืนที่2ในเมื่อข้าพเจ้ามีอำนาจอธิปไตยจากร.7 ร.7ให้มาแล้วข้าพเจ้าก็เลยสั่งให้มี10ทีมเป็นคำสั่งของข้าพเจ้าข้าพเจ้าสั่งให้มีนี่คือคำสั่งประชาชนสั่งมี10ทีมใครอยากร่วม10ทีมก็สมัครเข้ามาเลยนะครับ ต่อมาจุดยืนที่3ก็คือ สมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยท่านจะมีค่าตัว20ล้านบาทต่อคนคนหนึ่งนะ ถ้ามีบัตรประชาชนท่านก็ มีค่าตัว20ล้านบาทนะเพราะฉะนั้นบัตรประชาชนนี้ ดูให้ดีๆ นะ จะทำให้ท่านมี ค่าตัว 20 ล้านบาท เสร็จแล้วก็จะมีวิธีแปลงค่าตัวท่านออกมาเป็นเงินดิจิตอลบาท จากนั้นนำเงินดิจิตอลบาทเข้าสู่กระแสการเงินโลกด้วยผ่านโปรเจกต์สร้างเมือง 4 เมือง 4 สไตล์ ทั้งหมด 40 เมือง เมืองละสไตล์ละ 10 เมือง เมือง 4 สไตล์นะ สไตล์ที่ 1 เมืองไฮเทค สไตล์ที่ 2 เมืองแก้กันไฮเทค เมืองที่ 3 เป็นเมืองย้อนยุคกรุงศรีอยุธยา เมืองที่ 4 เป็นเมืองกึ่งพุทธกาลจะมี 4 เมือง 4 สไตล์ให้อยู่ ทุกคนหมุนเวียนเมืองละ 4 ปีนะหมุนเวียนเมืองละ 4 ปี 2 รอบก็พอนะเป็นแบบนี้นี่คือไลฟ์สไตล์ใหม่วิถีชีวิตใหม่ ที่ท่านจะได้เจอทีนี้มันจะดีเลิศประเสริฐยอดเยี่ยมอย่างไรทำอย่างไร ปฏิบัติอย่างไรก็เชิญเข้าดูคลิปต่อไปผมจะบอกวิธีใช้วิธีทำนะและประโยชน์ที่จะได้อย่างมหาศาลอย่างไร ก็เชิญครับดูคลิปต่อไปของแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ นะผมนักอนาคตศาสตร์ยินดีต้อนรับทุกท่านก็เชิญดูคลิปต่อไปเพื่อประโยชน์สูงสุดที่ท่านจะได้พบ และ ได้พบขุมทรัพย์อันมหาศาลอลังการยิ่งใหญ่ ชนิดที่ว่าพรรคการเมืองไม่มีให้รัฐบาลไม่มีให้ ประเทศไทยก็ไม่มีให้นอกจากท่านจะประกาศเองเนี่ยประกาศจุดยืนด้วยการส่งไปรษณีย์ของ3จุดยืนนั่นแหละ นะจุดยืนที่1ข้าพเจ้าอยู่บ้านเลขที่นี้ยืประกาศใช้ลัทธิรัฐประกาศใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจทำการเมืองโลก จุดยืนที่2ข้าพเจ้าเมื่อมีอำนาจจากร.7 ร.7ให้มา90 ปียังใช้ไม่เป็นบัดนี้ข้าพเจ้าเกิดปัญญาแล้วใช้เป็นละอันเนื่องจากดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมะไทยจึงเกิดปัญญาจึงประกาศสั่งให้มี10 ทีมออกคำสั่งเลยให้มี10 ทีมแล้ว10 ทีมนั้นไปรื้อล้างประเทศไทยปัจจุบันแล้วสร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจด้วย10 ทีมนะ ส่วนอันที่3ก็คือ ข้าพเจ้าสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยเพื่อมีค่าตัว20 ล้านบาท แล้วข้าพเจ้าไปแปลงค่าตัวเองด้วยวิธีไหนก็ไปดูรายละเอียดผมจะบอกวิธีแปลงค่าตัวนะ อันเนี้ยสามอันเนี้ยขุมทรัพย์อันมหาศาลรออยู่ ทำอย่างไรท่านจะ เข้าไป อยู่เข้าไปใช้ไปแสดงต่อเวทีโลกเป็นมาตรฐานใหม่ของโลก เพื่อจะได้พบขุมทรัพย์อันมหาศาล ชนิดว่ารัฐบาลไม่มีให้พรรคการเมืองไม่มีให้ ประเทศไทยปลอมก็ไม่มีให้เพราะเราจะทิ้งประเทศไทยปลอมเราสร้างประเทศไทยตัวจริงเท่านั้นที่มีให้ท่านท่านจึงจะได้ท่านต้องสร้างประเทศไทยตัวจริงให้เกิดก่อนแล้วท่านจะได้ขุมทรัพย์ อย่างที่บอกนั่นเอง และทำได้ไม่ยากมีเทคนิคในการทำง่ายๆสบายๆ ไม่ต้องไปต่อสู้ประท้วงขับไล่ตากแดดตากฝนเหมือนพวกกีฬาสีการเมืองไม่ต้องที่นี่ไม่ต้องที่นี่ห้ามด้วยห้ามแสดงออกเป็นสีแดงสีเขียวสี่เหลี่ยมสามนิ้วสามนิ้วด้อมส้มด้อม อะไรห้ามแสดงออก ไม่มีการแสดงออกมีแสดงออกได้อย่างเดียวคือเป็น Sodabaan_Tippatai ท่านจะแสดงออกได้ต่อเมื่อเป็น Sodabaan_Tippatai เป็นสกทามิธิปไตยเป็นอนาคามิธิปไตยสามอันนี้ท่านแสดงออกได้ นอกนั้นห้ามแสดงเลยนะครับ เพราะว่าเป็นทิศทางที่หลงทิศทางและไม่เกิดประโยชน์ไม่แก้ปัญหาประเทศไม่จบแต่ที่นี่แก้ปัญหาจบเลยไม่มีประเทศไทยปัจจุบันนี้แต่จะเกิดประเทศไทยใหม่เป็นตัวจริงและเป็นต้นแบบโลกและโลกทั้งใบจะมาพึ่งพาประเทศไทยในอนาคตประเทศไทยจะยิ่งใหญ่อลังการเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรมของโลกนั่นคือบทบาทตัวตนของประเทศไทยตำแหน่งประเทศไทยที่ก็ตั้งรอไว้แล้วเพียงแต่คนไทยมองไม่ออกมองไม่เห็นและยังไปไม่ถึงเพราะยังไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นต้องดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมธิปไตยเพื่อเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai ทำตาม step ขั้นตอนถูกให้ ก็จะเดินไปถึงจุดนั้นเอง ตามวิถีของประเทศต้องเป็นอยู่แล้ว ขอเชิญตื่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองได้แล้วนะครับเอาละผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีครับ